กาสวัสดีตอนเช้าค่ะพ่อแม่พี่น้องแฮปปี้การเกษตรที่เคารพรักทุกท่านค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบกับสาวรัดตอนเช้าเด้อค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่ง ข้าวอ่าหอมนางนวลค่ะพี่น้องอีกแปลงหนึ่งแปลงนี้ดำเอาค่ะพี่น้องเป็นนาอยู่ไฮ่ค่ะพี่น้องเทิงๆข้างหลังสาวรัดมองมีต้นไม้ใหญ่ๆนั่นเป็นไฮ่เด้อค่ะ นะพอฝนตกน้ำก็สิไหลลงมา อ่าไฮ่ข้าวหอมนางนวลนี่เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาวรัดสิพาไปเบิ่งต้นข้าวหอมนางนวลค่ะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังสอดแล้วเด้อค่ะ เอาค่ะพี่น้องคะสำหรับแปลงนี้เด้อค่ะเป็นข้าวเหนียวหอมนางนวลค่ะพี่น้องนี่ละค่ะเพิ่นก็กำลังสอดออกมาแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะสอดออกมาห้าลังห่วงก็กำลังสิยิงแขวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะอันนี้ก็กำลังสิยิงแขวแล้วค่ะอันนี้ สอดออกมาเป็นหางปลาทูแน่จักน้อยแล้วล่ะค่ะพี่น้องห้าลังอันกะต้นกะม่านใหญ่อยู่ค่ะ พุ่นนะคะพี่น้องม่านข้าวหอมนางนวลม่านใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องพุ่นนะคะ ข้าวหอมนางนวลนี่เพิ่นก็ว่าเป็นข้าวเหนียวนาปีละค่ะพี่น้องค่ะลักษณะประจำพันธุ์ของเพิ่นกะ อ่าทรงก่อตั้งค่ะพี่น้องลำต้นแข็งแรงตั้งอีหลีเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งก่อเพิ่นพุ่นนะตอนนี้ก็ขั้นดาลมเด้อค่ะพี่น้องก่อตั้งลำต้นแข็งแรงค่ะพี่น้องสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หน้าลุ่มหน้างามนี่ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ได้เบิ่งกลางๆค่ะพี่น้องมองลุ่มๆนั่น เบิ่งใบดูค่ะพี่น้องป๊าดมางามแท้ค่ะ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรได้อยู่ค่ะท่วมหัวสาวรัดพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง พุ่นนะมองกลางๆงามงามค่ะพี่น้องสำหรับข้าวเหนียวหอมนางนวลเด้อค่ะก็ได้เก็บเกี่ยวประมาณเดือนพฤศจิกานี่แหละค่ะพี่น้องคะกลางเดือนพฤศจิกาพร้อมกับข้าวกอขอหกเฮานี่แหละค่ะ ได้เก็บเกี่ยวพร้อมกันกับข้าวกอขอหกเฮาล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ว่าเป็นข้าวที่มีกลิ่นหอมเด้อค่ะพี่น้องเป็นข้าวพันธุ์โบราณแต่สมัยแต่กี้ว่าซั่นค่ะ สาระก็บ่เคยเห็นดอกค่ะพี่น้องได้ยินแต่เพิ่นว่านี่ค่ะเบิ่งลักษณะของเมล็ดของเพิ่นค่ะก็เคยเฮ็ดเฮ็ดเป็นปีแรกค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะนี่ ปลายปลายเมล็ดของเพิ่นสิมีจุดดำๆจังซี่ล่ะค่ะเพิ่นก็จังสิว่าเป็นข้าวหอมนางนวลแท้ค่ะพี่น้อง นะคะเบิ่งสาระสิเอาให้เบิ่งนี่ใกล้ๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพุ่นนะคะเบิ่ง พุ่นนะคะ แล้วแง่จับที่อยู่เด้อค่ะพี่น้องห่วงห่วงยาวค่ะข้อห่วงยาวๆ สำหรับข้าวเหนียวหอมนางนวลของเฮานี่พี่น้องนะ แปลงนี่ดำเอาเด้อค่ะเด้อพี่น้องบ่มีพันธุ์ปนดอกค่ะ แล้วแฮปปี้การเกษตรของเฮาก็สิระดมพลนะคะใส่แรงงานคนในการเก็บเกี่ยวค่ะพี่น้อง เพื่อสิให้ได้เมล็ดพันธุ์คุณภาพที่ดีที่สุดค่ะพี่น้องค่ะแปลงนี้สาระสิเอาแรงงานคนเกี่ยวเอาเด้อค่ะแล้วก็สิสีเอาตามวิธีวิถีโบราณของเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับข้าวเหนียวหอมนางนวลแปลงนี้เด้อค่ะพุ่นนะคะเดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่งอีกข้างหนึงค่ะพี่น้องค่ะ หมองนี้มันเป็นมันต้องอ้อมค่ะพี่น้องต้องอ้อมขั้นคู่ข้องเดี๋ยวสาระสิพาไปเบิ่งอีกแก่นึงค่ะพี่น้องไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะพามาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่น้องลักษณะของต้น ลำต้นของข้าวเหนียวหอมนางนวลค่ะพี่น้องเบิ่งเพิ่นแตกกว่าพุ่นละค่ะ แปลงนี้สาวรัดดำเอาเด้อค่ะเด้อนี่เบิ่งใส่กีบสองกีบเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นแตกกอพุ่นละค่ะนี่ล่ะค่ะคือข้าวเหนียวหอมนางนวลแท้พี่น้องกีบเพิ่นก็สิเป็น สีม่วงอมดำจั่งซี้ล่ะค่ะพุ่นนะคะ สูงสูงค่ะพี่น้องประมาณร้อยเพิ่นกำลังม่านเป่งแล้วค่ะกำลังสิคลอดลูกแล้วค่ะพี่น้องคะนี่ บ่อยากต้องเพิ่นหลายค่ะพี่น้องมันสิกระทบกระเทือนต่อท้องของเพิ่นพี่น้อง พุ่นนะคะป๊าดเบิ่งม่านเขาค่ะพี่น้อง เกินฮอดปลายต้นซอต้นไทรต้นงามงามค่ะพี่น้องคะอันนี้คือเขา ที่มีคุณภาพสมบูรณ์นะคะพี่น้องเขาเพิ่นงามเพิ่นสมบูรณ์ เพิ่นได้ปุ๋ยได้ ฮอร์โมนนะคะพี่น้องนี่ค่ะต้นก็สีซอสีใสจังซี่แหละค่ะพี่น้องต้นงามงาม สวยสวยค่ะข้าวหอมนางนวลของเฮา นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะพี่น้องมาหันนี่สาวเรามาจะฟังพูนค่ะ มันยางพามาบ่ได้ค่ะมันต้นสูงแห้งหลายค่ะ มันยางยากค่ะพี่น้องเลยอ้อมมาฟังอีกฝั่งหนึ่งค่ะมาลงฝั่งพีง่ายๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้เพิ่นกำลังยิงแขวแล้วค่ะนี่ถ้าภาษาไทยบ้านเฮาเพิ่นสิเอิ้นเขา ยิงแขวเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใกล้สิถอดหางปลาทูนั่นล่ะค่ะภาษาไทยเพิ่นขึ้นไปอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิเป็นหางปลาทูแล้วค่ะ สำหรับข้าวเหนียวหอมนางนวลของเฮาเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยต้น เบิ่งค่ะต้นงามอัศจรรย์เลยค่ะพี่น้องต้นซอต้นไทรดีดีค่ะฟังนั่นก็ได้ อันนี้ดำ ก้าย่างเท่านี้ค่ะพี่น้องได้ดำเอาก้าเบิดกับพ่อค่ะสำหรับแปลงนี้เด้อค่ะเด้อ หมองนี้ว่างไว้เห็นยังว่าจีบก้าเบิดก่อนค่ะพี่น้อง ก้าบ่พ่อค่ะก็ได้ดำเอาแต่ พ่อกากาเบิดก็เลยเศร้าดำค่ะพี่น้องสำหรับแปลง นี่เด้อค่ะเด้อ ค่ะพี่น้องคะท้ายสุดนี้นะคะสำหรับเกษตรกรท่านใดสนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวหอมนางนวลของเฮาเด้อค่ะเด้อก็ติดต่อมาหาสาวรัฐได้ที่ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สี่ ห้า สอง สี่ สองค่ะพี่น้องคะหรือติดต่อไปที่แฮปปี้สาขาใหญ่สาขาสำนักงานใหญ่สาขามหาสารคามเด้อค่ะเด้อพี่น้องคะก็สามารถติดต่ออ่าไปทางจองทางเพจใหญ่ก็ได้ค่ะพี่น้องคะตามเบอร์โทรที่อยู่หน้าเพจนั่นแหละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะพี่น้องสาวรัฐแฮปปี้การเกษตรสิขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อพอกันไหมค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวสาวรัฐสิมาอัปเดตคลิปเพิ่นสิก้มเพิ่นสิออกห่วงหมดสิเป็นแบบใดนั่นนะคะพี่น้องค่อยโปรดติดตามอ่ากันต่อไปเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาวรัฐสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ